นั่นคือความหมายที่อาจารย์กำลังจะบอกว่า ถ้าเรากำลังจะไปเลือกซื้อใหม่ หรือไปเลือกซื้อตึกแถวมือสองดูให้ดีนะครับ นั่นคือความหมายที่อาจารย์กำลังจะบอกว่า ถ้าทำเลที่ตั้งของเราเนี่ยในตลาดเนี่ยมันจะเป็นแค่พื้นที่ลานจอดรถ แล้วก็เป็นตลาดเลยเขาจะล้อมกรอบเป็นสี่เหลี่ยมเลย อันนี้ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมาก ตรงนี้ไม่ต้องคำนึงถึงทิศเพราะแหล่งทำธุรกิจของคุณอยู่ตรงกลางแล้ว อยู่ตรงกลางแล้ว นะอันนั้นไม่ต้องซีเรียสเลย แต่ถ้าสมมติไปอยู่ที่อื่น เรามองจุดหลักๆก่อน 1 ทิศ 2 ถ้าทิศไม่ได้ ดูว่าตึกของเราติดถนนไหม มีรถสัญจรไปมาหรือเปล่า ถ้าอยู่ในซอยจะทำธุรกิจค้าขายก็ลำบากนิดนึง แต่ถ้าอยู่ติดถนนคุณจะค้าขายขายอาหารนี่ถือว่าดี แต่อะไรที่อยู่ในซอย คุณจะเป็นตึกแถวหรือจะทำธุรกิจพวกโรงงานต่างๆนานาโรงงานขนาดเล็ก จะผลิตน็อตสกรูกลึงเหล็กเล็กเหล็กอะไรเงี้ย อย่างนั้นดี เพราะว่าอะไร ไม่มีคนเข้ามาวุ่นวายกับคุณ นะครับ ผมบอกแล้วบางอย่างเหมาะสำหรับพื้นที่ตรงไหน บางอย่างเหมาะสำหรับพื้นที่ตรงไหน ก็ใช้วิจารณญาณในการเลือกเอาเองนะครับ พอได้ทิศมาจุดที่2เลยเนี่ยเป็นปัญหาของตึกแถวคืออะไรครับ ก็คือประตูหน้า ประตูหน้าจะเป็นปัญหาสำหรับตึกแถวมาก ส่วนมากประตูตึกแถวเนี่ยจะเป็นบานดึงขึ้นดึงลง ถูกไหมครับ หรือถ้าบางคนก็จะแก้โดยที่วิธีการว่าดึงขึ้นดึงลงต่างหากแล้วก็ไปทำประตู ผลักเข้าอีกหนึ่งบานอีกหนึ่งชุด อย่างนั้นก็ทำได้ แต่ถ้าหลายคนบอกว่าอยากจะเปิดโล่งเลยไม่ทำประตู ประตูหน้าที่บานขึ้นบานลงเนี่ยจะต้องทำยังไง อย่างน้อยๆคุณต้องทำธรณีแน่นอน เพราะถ้าคุณไม่มีธรณีมันก็ไหลออกหน้าบ้านอยู่ดี นะครับ นี่คือจุดที่ให้มองตามมาว่าคุณต้องการแบบไหน พอมาจุดต่อมาเลย เดินเข้ามาในบ้านดึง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 เข้าไปจนถึงหลังบ้านแล้ว สิ่งที่เราจะเจอต่อมาคืออะไรครับ อาคารพาณิชย์หรือตึกแถว บันได ซึ่งส่วนมากเนี่ย บันไดจะหันข้าง ถูกไหมจะหันข้าง หันข้างแล้วค่อย ขึ้นเดินไปทางข้างหน้าบ้าน ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น หรือบางที่อาจจะไม่มีบันไดขึ้นข้างเลย อาจจะขึ้นจากหลังบ้านขึ้นไปเลย อย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับ แต่น้อยมากที่อาจารย์เจอว่าบันไดชี้ออกหน้าบ้านนะครับ อาคารพาณิชย์น้อยมากเลย น้อยมาก แต่ถามว่าเจอไหมเจอ ทำไมถึงบอกว่าบันไดชี้ออกหน้าบ้านแล้วมันไม่ดีหนึ่งการบันไดชี้ออกหน้าบ้านไม่ดีตรงที่บ้านหลังนี้จะไม่ค่อยมีคนอยู่สองทรัพย์จะถูกไหลออกหมด แต่สิ่งที่มันจะเจอจำเป็นเลยจริง ๆ เลยก็ตามคือ คุณสังเกตไหม ถ้าบันไดชี้จากออกหน้าบ้านเนี่ย ถ้าคุณเดินขึ้นจากหน้าบ้านขึ้นไปเนี่ย บันไดตัวนี้จะถูกเชื่อมไปถึงชั้น3ทีเดียว พูดง่ายๆว่าคุณจะต้องเดินจากเนี่ยขึ้นไปชั้นลอย ขึ้นชั้น2ขึ้นชั้น3คือบันไดจะต่อยาวพืดขึ้นไปเลยข้างบนทีเดียว อย่างนี้ผิดมากๆเลย อย่างนี้ผิดมากๆเลยนะครับ ถามว่าเรายืนอยู่ชั้น1เรามองตรงขึ้นไปถึงชั้น4เนี่ย บันไดตรงกันไปหมดเลย อย่างนี้อันตรายผิดมากเลยนะครับ ถึงคุณจะมีประตูมากั้นขวางไว้ก็ตาม แต่ถ้าเป็นบันไดขึ้นจากข้างหลังขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะต้องให้คุณเดินอ้อมวนกลับมาแล้วก็เดินขึ้นไปใหม่เห็นไหมจะขึ้นไปวงกลมอย่างนี้ อย่างเงี้ยไม่เปลืองเนื้อที่ด้วยครับ พอเราเจอบันไดแล้วเราจะเจออะไร เราจะเจอห้องน้ำอยู่ใต้บันไดเสมอครับ ถูกไหมครับเราจะเจอห้องน้ำอยู่ใต้บันไดเสมอซึ่งห้องน้ำอยู่ใต้บันไดเนี่ยผมบอกเลยว่าห้องน้ำอยู่ใต้บันไดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วไม่ผิดด้วยเพราะบันไดจะหันห้องน้ำเนี่ยจะหันข้างเสมอ แต่มันจะไปผิดตรงไหนครับมันจะไปผิดตรงที่ว่า คุณบางคนจะทำยกพื้นห้องน้ำเนี่ย ให้มันสูงขึ้น พอมันสูงขึ้นแล้วฮวงจุ้ยเสียทันที ทั้งที่ประตูห้องน้ำถูกต้องแล้วนะ ประตูห้องน้ำถูกต้องแล้วแต่ว่าคุณไปยกพื้นสูงหรือใส่ธรณีขึ้นมาอันนี้เสียหายทันทีไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้าเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์ถ้าห้องน้ำใต้บันไดของคุณต่ำลงได้ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนจุดต่อมาที่ผมอยากจะบอกก็คือปกติแล้วระยะห่างล่นของการซื้อตึกอาคารพาณิชย์เนี่ยเขาจะเว้นระยะช่วงหลังเอามาให้อยู่แล้ว แต่หลายคนจะไปต่อช่วงหลังบ้านตีเต็มหมดไปเลยกลายว่าเป็นหลังบ้านไม่มีประตูหลัง นะครับพอหลังบ้านไม่มีประตูหลังเนี่ยมันจะย้อนซับทันที ผมอยากให้ต่อแค่ส่วนหนึ่งที่มันสามารถมีลมออกหลังบ้านได้หรือหลังบ้านคุณไม่ต้องต่อจุดประสงค์ในการต่อหลังบ้านของคุณคือต้องการอะไรต้องการครัวใช่ไหม ถ้าคุณต้องการครัวเนี่ยคุณต่อหลังบ้านเป็นไม้ระแนงก็ได้นี่ไม่จำเป็นจะต้องต่อเป็น สี่เหลี่ยมทึบหมดเลยถ้าคุณต่อเป็นไม้ระแนงเนี่ยลมมันก็ยังสามารถออกได้ใช่ไหมครับ อือฮึ นั่นคือจุดจุดหนึ่งเลยที่ผมพยายามจะบอกว่าการสร้างบ้านของเราเนี่ยเน้นลมเป็นหลัก ถ้าคุณเน้นลมได้คุณได้ลมเมื่อไหร่ คุณจะรู้ว่าลมตัวนี้มีคุณค่าสำหรับเราเสมอ ถ้าเราทำได้อย่างที่อาจารย์บอกเลือกให้ได้ห้องน้ำต้องหันข้างเท่านั้นบันไดดูให้ดีบันไดชี้ออกหน้าบ้านไม่เอาเลยนะครับถ้าเรากำลังจะไปเลือกซื้อใหม่หรือไปเลือกซื้อตึกแถวมือสองดูให้ดีนะครับ